สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เคยได้ยินคำพูดคำนี้ไหมคะ ยิ่งสนิทเรายิ่งต้องให้เกียรติเขานะคะคำพูดนี้คือดีมากนะคะ คือมันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้จริงๆนะคะ ทีนี้นะคะ การให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ เก้า ข้อเนาะ คือไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนๆ จะเพื่อนจะแฟนนะคะ หรือจะพ่อจะแม่หรือว่าจะญาติญาติหรือจะใครก็ตามนะคะ การให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่ควรนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ ข้อหนึ่งนะคะ เราควรที่จะตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนก็ตามแต่อันนี้นะคะ ก็คือสามารถนำมาใช้ได้นะคะ ก็คือการตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูด นั่นคือการให้เกียรติเขาอย่างหนึ่งนะคะ คือให้เกียรติในการที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ถ้าเกิดเขาท้อแท้หรือว่ามีความไม่สบายใจ หรือว่ามีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เราต้องบอกเขาว่าเราภูมิใจในตัวเขานะคะ อันนี้คือข้อสองของการให้เกียรตินะคะ เราต้องบอกเขาด้วยว่าเราภูมิใจที่เรามีเขา เราภูมิใจที่เขาเป็นแฟนเรา หรือเราภูมิใจว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดี นั่นคือการให้เกียรติเขาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ คือการเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ การเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ มันมีข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือว่ามันเป็นการกระตุ้นให้เขาอยากทำเหมือนคนอื่นที่เราเปรียบเทียบเขากับคนนั้นๆนะคะ มันเป็นการกระตุ้นหรือว่าเป็นแรงจูงใจหรือว่าเป็นแรงผลักดันให้เขาอย่างหนึ่งนะคะ แต่การเปรียบเทียบมีข้อเสียนะคะ ถ้าคุณเปรียบเทียบไม่ควรจะใช้คำเปรียบเทียบบ่อยๆ ควรจะเปรียบเทียบเขากับคนอื่น ก็ต่อเมื่อเราต้องการที่จะสร้างแรงจูงใจหรือว่าเป็นแรงผลักดันให้เขามีพลังที่อยากจะทำในสิ่งนั้นๆที่เขารู้สึกท้อแท้ หรือเขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าหรือว่าเขาไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ เราต้องสร้างแรงผลักดันหรือว่าแรงจูงใจเพื่อให้เขาอยากทำเราถึงสามารถเปรียบเทียบตัวเขากับคนอื่นได้นะคะสำหรับข้อนี้ก็ ห้ามใช้บ่อยนะคะคือเปรียบเทียบเปรียบเทียบได้นะคะถ้าใช้บ่อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะอันนี้สำหรับข้อสามเนาะข้อสี่นะคะเลือกที่จะพูดตรงๆกับเขานะคะหรือ เลือกที่จะพูดตรงๆกับ แฟนเราหรือกับเพื่อนเรานะคะเวลาเรามีปัญหานะคะไม่ควรที่จะไปพูดลับหลังหรือไปพูดเรื่องที่เรามีปัญหาค้างคาใจกันเนี่ยกับคนอื่นนะถ้าเราจะแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะถ้าเกิดเรามีอะไรที่ค้างคาใจกันนะคะเราควรที่จะพูดกับเขาตรงๆนะคะไม่ควรที่ จะเอาไประบายกับคนอื่นซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะคะข้อที่ห้านะคะก็คือ การปลอบโยนเขานั่นเองนะคะเมื่อคนเราอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือสถานะอื่นๆนะคะถ้าเราอยู่ด้วยกันกับใครหรืออยู่ร่วมสังคมเดียวกันกับใครนะคะถ้าเกิดเขามีการทำผิดนะคะทำผิดแล้วเขายอมรับนะคะเราก็ควรที่จะรู้จักคำว่าการให้อภัยการขอโทษการติเตือนหรือว่าการชมหรือว่าการปลอบโยนนะคะหลังจากที่เราฟังเขาไปแล้วนะคะ ถ้าเขามีความกังวลเขาก็จะพูดระบายออกมานะคะถ้าเกิดเขาท้อแท้หรือว่ามีความไม่สบายใจหรือว่ามีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะเราก็ควรที่จะรู้จักคำว่าปลอบโยนนะคะเออสิ่งที่เขาทำน่ะมันอาจจะผิดแต่ว่ามันก็มีแนวทางแก้ไขก็คือแทรกข้อคิดให้เขาได้คิดขึ้นมานะคะสิ่งเหล่านี้เป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่งซึ่งกันและกันนะคะข้อที่หกก็คือการสนับสนุนเขานะคะหรือว่าสนับสนุนเท่าที่เราจะทำได้นะคะสนับสนุนสิ่งที่เขาทำนะคะถ้าเกิดเขาทำในสิ่งนั้นแล้วเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ย เราต้องเป็นแรงผลักดันให้เขาเราต้องให้กำลังใจเขาปลอบโยนเขาหรือว่าตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำเรานะคะถ้าอยู่ในสถานะแฟนนะคะเราจะต้องกล้าบอกใครๆด้วยนะคะว่าเขาคือแฟนเรานะคะมันถือเป็นการให้เกียรติกันและกันนะคะ การให้เกียรติต่อหน้าคนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเคยยกตัวอย่างไปแล้วว่าการให้เกียรติต่อหน้าคนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นถ้าเรามีการทะเลาะกันนะคะ เราจะไม่ทะเลาะเสียงดังนะคะ แล้วก็กลับไปเคลียร์กันที่บ้านนะคะ นั่นคือการให้เกียรติอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือให้เกียรติต่อหน้าคนอื่นๆเนาะ ข้อที่เก้านะคะ ก็คือถ้าทำผิดนะคะ ถ้าเราทำผิดหรือว่าเขาทำผิดนะคะ แล้วเขารู้จักคำว่าขอโทษนะคะ แล้วพูดคำว่าขอโทษ ถ้าพูดคำว่าขอโทษเราก็ควรจะให้อภัยนะคะ มันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันข้อหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ ทั้งหมด เก้า ข้อที่พูดมานะคะ มันคือหลักการดำเนินชีวิตอย่างหนึ่งก็คือสามารถหยิบไปใช้ได้เลยนะคะ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ จะแฟนจะเพื่อน จะญาติจะพ่อจะแม่ หรือว่าจะพี่จะน้องนะคะ ยิ่งสนิทนะคะ ยิ่งต้องให้เกียรติค่ะ ดังนั้นนะคะ Request Room ฝากไว้ให้คิดแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ